สาม โอเค
เจ้าเนาะ ตรงนี้นี่ก็คือเขื่อนน้ำงึมของประเทศลาวเนาะจ้ะ เป็นเขื่อนน้ำงึมแห่งแรก ที่ว่าเพิ่น สร้างเขื่อนตั้งแต่สร้างขึ้นเนี่ยตั้งแต่ปี 1967 เนาะ 67 แล้วก็ จะมีหลายประเทศเนาะที่ว่าเพิ่นร่วมมือกัน จะถูกสร้างขึ้นได้สองครั้งด้วยกัน สองครั้งด้วยกัน ก็คือจะมีทั้ง ครั้งแรกเนี่ยจะมีการร่วมมืออยู่ประมาณ 10 กว่าประเทศ แต่ครั้งที่สองนี่เริ่มลดลงมาเนาะ โดยที่ว่าหุ้นส่วนหลักเลยที่ว่า คนผู้ที่หลักๆ เลยที่ว่าสร้างในปัจจุบันนี้ก็คือรัฐบาลเนาะ เป็นของรัฐบาลโดยตรงเนาะ แล้วก็ ส่วนใหญ่เนาะจ้ะเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ที่ว่าเพิ่นมาล่องเรือชมวิว ตรงนี้จะมีเกาะ เกาะน้อยเกาะใหญ่อยู่ตรงนี้นี่ก็คือมีอยู่ประมาณ 1000 กว่าเกาะ เนาะ หรือว่าคนลาวนี่จะเอิ้นว่าดอน ในหั้นก็สิมีดอนท้าวดอนนาง แล้วก็มีประชาชนอาศัยอยู่ตามหมู่บ้านตามเกาะน้อยๆ เกาะน้อยเกาะใหญ่ตรงนี้เนาะ แล้วก็จะมี ตะกี้หั้นตามหมู่เกาะต่างๆ นี่จะบ่มีไฟฟ้าใช้ แต่เดี๋ยวนี้หั้นเพิ่นเริ่มจะมีการกระจายไฟฟ้าไปตามแต่ละเกาะหั้นละ อยากຮູ້ອີ່ຫຍັງอีกบ่นี่
อ๋อ สวัสดีซะ
สบายดี
จ้า สาธุ